วิธีกาง Mini Booster นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือจะต้องเอาถาดกางออกก่อนนะคะ โดยการกดปุ่มทั้งสองข้างนะคะ พอถาดเด้งออกแล้วก็ให้ดึงพนักจนได้ยินเสียงคลิกนะคะ ก็คือเก้าอี้จะล็อกแน่นแล้ว ส่วนวิธีพับเก็บนะคะ จะมีตัวล็อกที่อยู่ใต้เก้าอี้นะคะ ให้บีบเข้ามานะคะ ก็ดันเก้าอี้เก็บนะคะ กดเพื่อพับถาดลงนะคะ ถาดอาหารของ Mini Booster ออกได้นะคะ จะมีตัวล็อกที่อยู่ด้านล่างถาดนะคะสองข้าง ให้กดแล้วก็ดึงขึ้นนะคะ เวลาใส่ก็เสียบลงไปเลยค่ะ